ส้มจะเอาอะไร ส้มเอาอะไรลูกฮะ เดี๋ยวนอนนอน เดี๋ยวไอ้ฝันมันนอน <laughs> ส้มเอาอะไรครับ ส้มจะเอาอะไร หึเอาอะไรอ้อนเอาอะไร ส้มมันเหมือนตามันเขข้างนึงนะคะ <laughs> ลองดูตาเหมือนจะเขข้างนึง โอ้โหทำมึนเลยค่ะ นอนสบายใจ รักกันเหลือเกิน จากที่ว่าร้องทุกวันนะคะ จะกินอาหารเปียก เดี๋ยวนี้ก็ไม่ร้องแล้ว โอ้โอ้รักรักพ่อปื๊ด โอ้ก็ไม่ร้อง เจ้าส้มมันก็เลิกร้องไปแล้ว เพราะว่าแม่อ้อมไม่ได้ให้กินอาหารเปียกเลย ลูกแม่อ้อมไม่ได้กินอาหารเปียกกันนะคะ ไม่ได้เหมือนบ้านอื่นที่เขามีกินกันนะ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือแม่อ้อม ไม่มีให้ลูกกินค่ะ คือเราก็เห็นแล้วว่า เอ๊ะ ปื๊ดกับ แม่อ้อมก็เห็นว่าปื๊ดกับ พี่หมอกเขาก็ไม่ได้กินอาหารเปียก ก็ไม่เห็นเขาจะเป็นอะไร พี่ปื๊ดเขาก็กินอาหารเม็ดของเขา เขาก็แข็งแรงดี แม่อ้อมก็เลยไม่ได้ให้กินนะคะ ไม่ได้ให้กินอาหารเปียก เพราะว่าเราก็ไม่มีเงินซื้อด้วย จริงๆแล้วสถานการณ์ของบ้านแม่อ้อมเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะดีนะคะ เพียงแต่ว่าแม่อ้อมไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้อะไรเท่านั้นเอง เพราะว่าตอนเนี้ย แม่อ้อมไม่ได้จ่ายค่างวดบ้านเข้ามา3 เดือนแล้วนะคะ เพราะแม่อ้อมไม่มีเงิน นะ แล้วก็ซื้ออะไรก็ต้องกระเบียดกระเสียนซื้อนะคะ เพราะว่า เรามีรายได้แค่นิดเดียวกับรายจ่ายมันไม่พอนะ ลูกๆก็เลยไม่ได้กินอาหารเปียก แต่ได้กินอาหารเม็ดกันครบถ้วนค่ะ นะ ก็เลยจริงๆแล้วก็คือ ตอนเนี้ย แม่อ้อมขายผ้าไม่ได้เลย มันเงียบมาก คือลูกค้าเงียบมากอะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปทุกอย่างแล้วไง แล้วเดือนหน้าเนี่ยก็คือ ตะวันต้องฉีดวัคซีนแต่ว่าแค่ตัวเดียวก็เลยไม่เป็นไรนะคะ ลูกๆก็แม่อ้อมก็ ค่อยๆซื้ออาหารไม่ได้ซื้อเยอะๆเหมือนสมัยก่อนแหละ ค่อยๆซื้อ อาหารให้กิน ทีนึงไม่เท่าไหร่อะค่ะ กระสอบนึงอะไรอย่างเงี้ย พอซื้อได้ก็ซื้อนะ แล้วก็ ของพี่หลบฝนนี่ก็เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้นี้ ถุงนึง200กว่าบาท คือพี่ฝนเขาก็อยู่ได้นะคะ เขาก็อยู่ของเขาได้ เพราะว่าคือเขากินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แม่อ้อมก็ผสมอาหารเปียกที่มันยังมีอยู่ให้เขาไปนะคะ คือก็ถูๆไถๆไปนะคะ บางคนคิดว่าโอ๊ยแม่อ้อมชิลๆสบายรวยไม่ใช่นะคะลำบากไม่แตกต่างจากคนอื่นเลย แต่ว่าแม่อ้อมอ่ะ คือหนึ่งลูกไม่ได้ค่อยได้ป่วยนะแมวอ่ะมันไม่ได้ป่วยเลยมันก็จะมีแค่ไอ้ลุงซึ่งมันก็กินยากระป๊อกกระแป๊กของมันไปเรื่อยๆอะค่ะนะคะก็คือไม่คือมันยังเด็กกันอยู่มันก็เลยไม่ได้ป่วยและอีกอย่างหนึ่งน้องเลี้ยงก็เห็นอยู่ว่าทุกตัวเนี่ยแทบจะไม่ได้ สัมผัสดินเลยมันก็เลยแบบถามว่าจริงๆแล้วมันดีไหมมันก็ดีนะคะเพราะว่ามันจะไม่ป่วยเหมือนกระต่ายอะค่ะที่มันไม่ได้สัมผัสดินเลยอะกระต่ายไม่ได้สัมผัสพื้นข้างนอกเลยกระต่ายก็ไม่ป่วยนะคะมันไม่ป่วยจริงๆ ธรรมชาติหรือว่าการที่เรามา ปล่อยวิ่งข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะบอกได้เลยนะคะว่ามีทั้งไรมีทั้งเห็บมีทั้งหมัดถามว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยมันไม่มีนะคะเขาไม่มีเลยนะหูเหอสะอาดหมดลูกแม่อ้อมสะอาด ก็เพราะว่าแบบนี้แหละค่ะ ทีเนี้ย นี่ ลูกชาย ขนย้อนขึ้น ขนมันย้อนขึ้นค่ะพี่หมอกค่ะเฉพาะตรงท้องนะคะมันจะย้อนขึ้นไปตรงหน้าอกเห็นไหมคะถ้ามองเห็นจะเห็นเลยว่าขนมันย้อนขึ้นแต่คนอื่นเขาจะลงมาตามคือลงมาไล่เหมือนกันหมดแต่พี่หมอกเนี่ย ข้างหลังเนี่ยก็คือจะลงตามตัวลงมาแต่ว่าข้าง กลางท้องเนี่ยมันจะย้อนขึ้นไปหมดเลย <laughs> มันน่ารักด้วย นะแล้วแม่อ้อมก็ว่า จริงๆแล้วแม่อ้อมก็ไม่ เมื่อศุกร์ที่แล้วแม่อ้อมศุกร์หรือจันทร์ที่แล้วแม่อ้อมก็ปวดท้องนะคะเนื่องจากกินไม่เป็นเวลานี่แหละค่ะ กินมันผิดเวลาโดยปกติเมื่อก่อนเราทำงานเนี่ยก็คือ 7:30 นนะคะแล้วก็ทำงาน 7:30 นก็กิน 7:30 นแล้วก็เที่ยงนะคะตอนเย็นก็กินไม่เกิน 6 โมงตอนนี้แม่อ้อมเลทออกไปก็คือช่วงเช้าเนี่ยกินอาหาร 10 โมง แล้วช่วงกลางวันเนี่ยก็แทนที่จะกิน <coughs> จริงๆมันต้องกินห่างกัน4 ชั่วโมงไงคะทีนี้บางทีแม่อ้อมก็กินห่างกัน6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงปุ๊บเนี่ยมันก็เลยปวดท้อง คือจาก 10 โมงแล้วเป็น 4 โมงเย็นอย่างเงี้ยมันก็ปวดนะคะแล้วพอจาก 4 โมงเย็นแล้วไป 3 ทุ่มต้องก็จะนับชั่วโมงเฮ้ยเราถ้าหากว่าเรากินเกิน4 ชั่วโมงเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะปวดท้องก็พยายามที่จะหาทางให้กินมันไม่เกิน4 ชั่วโมง มันก็จะช่วยได้ว่าวันนั้นกินก็ต้องกินยาแก้ปวดท้องกับกิน แอร์เอ็กไปก็ช่วยได้คือเรารู้ไงแต่ว่ามันปวดท้องกับการบีบตัวของลำไส้ก็เลยต้องกินยาเคลือบกระเพาะ <coughs> ทำไมลุง ยานะปัญหาในเรื่องกินยาเนี่ยมีเรื่องมีราวเอา มีเรื่องมีราวกับเรื่องกินยาเนี่ยฮะ อ๋ออันนี้พี่เมฆก็ขนย้อนเหมือนกันค่ะ ย้อนไหมอ่ะพี่เมฆก็ขนย้อนเหมือนพี่หมอกนะ ไอ้ลุงขนย้อนไหมเดี๋ยวแม่ดูดิ พี่หมอกหนี <laughs> ไอ้ลุงหนี เอ้า ไอ้ตระกูลนี้ทำไมมันขนย้อนน้องฟ้าขนย้อนไหมอะลูก น้องฟ้าขนย้อนไหมลูกเดี๋ยวแม่ดูหนูดิลูก หรือว่าแม่คิดไปเองเอ้าแล้วทำไมทองแท้มันขนตามล่ะลูก หรือแม่คิดไปเอง แล้วแมวคนอื่นก็เป็นเหมือนแมวเราไหม มันเป็นยังไงลุงฮะยาเนี่ยนะกินยากกินเย็นเหลือเกินกว่าจะได้กินเนี่ยยาเนี่ยฮะ คอยจะหนีค่ะต้องบังคับเรื่องนี้ไม่กินก็ไม่ได้ <coughs> กินนานๆมันก็ไม่ดีนะเอาจริงๆส่วนแต่เอียแม่อ้อมละขำเมื่อเช้านี้แม่อ้อมปล่อยมันออกไป แม่อ้อมปล่อยมันออกไปนะคะปรากฏว่ายังไงเอียอูแวะอูแวะ ไม่ต้องมาอูแวะอูแสงพอตอนเนี้ยมันแสงพอคือเมื่อเช้านี้แม่อ้อมปล่อยมันออกไปหน้าบ้าน ออกไปหน้าบ้านใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยคือปล่อยให้มันเดินไปนี่แหละค่ะปรากฏว่าพอไปถึงประตูรั้วแม่อ้อมเปิดประตูเล็กมันไม่ออกนะ มันไม่ออกเสร็จมันก็มอง <laughs> มองตกใจเสียงรถด้วยนะตกใจเสียงรถแล้วมันก็มอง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 ไปข้างนอกอ่ะแล้วก็ไม่ออกจากประตูไอ้เราก็เอ้าไอ้ลุงทำไมไม่ออกไอ้ไม่ใช่ ไอ้เอียมันไม่ออกก็คือมีอาการตื่นๆนิดนึงแม่อ้อมก็เลยต้องอุ้มกลับเข้ามาค่ะถ้าเกิดว่าเอียไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกแล้วข้างนอกได้แล้วนะนี่แหละคือปัญหาที่เรื่องของ เจ้า อะไรล่ะ ลืม ชาไทยนะคะชาไทยเนี่ยถ้าแม่อ้อมอะนะจริงๆแล้วนะเขาไม่บอกเรานะถ้าหากว่าเราไม่เจอเขาเนี่ยแล้วเขาจะเอากรงที่ไหนเพราะว่าชาไทยอ่ะมันต้องนอนกรงใช่ปะคะนี่ดีนะแม่อ้อมเจอเขานะคือเรา ถ้าเกิดไม่เจอแล้วถามว่าแล้วถ้าเขาไม่บอกเราแล้วเขาต้องใช้กรงอย่างเงี้ยวันนั้นเราก็ถามว่า หมอเขาพูดกับเราว่าหมอให้บอกให้อยู่ในกรงแล้วก็ถามมีกรงไหมไม่มีอ่ะไม่มีไม่มีแล้วจะเลี้ยงมันยังไงปล่อยให้มันเดินไปเสร็จแล้วปรากฏว่า ชาไทยก็พิการ ปล่อยให้แมวพิการไป ดูมันแล้วกันค่ะเธอเดินไปกินอาหาร <laughs> มันก็ไม่ร้องกินเปียกนะ ที่บ้านก็ช่วงนี้ไม่ร้องแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่าเราอ่ะไม่ได้ให้จนชินแล้วอะค่ะว่า ไม่ได้ให้จนชินแล้วว่าไม่ต้องกินนะเพราะว่ามันไม่มีก็เลยชินเสร็จก็ไม่ร้องธรรมดาเนี่ยให้อาหารพี่ฝนน่ะมันก็จะร้องกันนะคะคิดว่าเราให้อาหารเปียกพี่ฝนมันก็จะกินของพี่ฝนแต่ตอนนี้ไม่ร้องแล้วคือชินแล้วว่าแม่ไม่ให้นะไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่อ้อมยังมีอยู่2กล่องนะเพียงแต่ว่าเผื่อไว้ว่าฉุกเฉินมีใครป่วยกระทันหันอย่างเงี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรจะใช้มันขึ้นมามันไม่มี ก็ต้องดูวันที่ที่จะหมดอายุด้วยกล่องนี่คือกล่องเล็กนะคะไอ้กินไม่ไหวแล้วค่ะวันละ1กล่องก็160วันละ160เดือนหนึ่ง30วันเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะคะใครจะไปไหวไม่ไหวค่ะ ก็เลยไม่ให้กินแต่เขาก็อยู่กันได้ไม่เห็นเป็นไร ไม่เห็นมันจะเป็นอะไรมันก็อยู่กันได้ <laughs> นี่มันไม่ไปแล้วนะตกลงอ่ะมันไม่ไปหาแม่มันแล้วเราก็ถามมันไม่ไปหาแม่มันแล้วแล้วมันกินแต่วิสกัสนะคะไม่เอาให้มันกินอย่างอื่นมันไม่กินไอ้ทีเนี้ยไอ้วิสกัสเนี่ยยังดีว่าเป็นวิสกัสที่ไม่ใช่ที่ตัวที่มีทิปปิ้ง ดูมันด้วยเดี๋ยวให้ดูเดินถูไปถูมาเลยดูเดินเดินนะเดินนะ อย่างงับหน้าฉันนะ เธอเดี๋ยวของฉันพัง ไม่สงสารน้องมันนะเมื่อเช้าไปก็ไม่เจอน้องมันยายบอกว่าน้องมันอิ่มแล้วยายก็เลยแม่อ้อมก็เลยเอาอาหารกลับมาแล้วก็ปิดฝาไว้ตอนเย็นเนี่ยไอ้ขอดมันก็จะรอไถ่แม่อ้อมทุกวันทุกวันนะคะตอนนี้เราต้องใส่อาหารไปเผื่อมันไปถึงก็กำมันไม่กินในถ้วยมันให้แม่อ้อมกำแล้วก็วางไว้กับพื้นให้มันคือกำมือนึงอ่ะมันกินแค่นั้นเพราะว่ามันจะเผื่อท้องมันไว้กินของเจ้าของที่เลี้ยงมัน แต่พอเราสตาร์ทรถชึ่งปุ๊บเนี่ยมันโผล่มาแล้วแอวแอวร้องเสียงดังเลยบอกจะร้องทำไมก็เดี๋ยวก็ให้กินอยู่แล้วเราต้องเผื่อให้มันทุกวันไอ้ขอดก็เรื่องเยอะ เปลี่ยนอาหาร ไอ้เอีย เอาตูดมาตูดเบน เดี๋ยวจะอาบน้ำพี่ฝนเดี๋ยวไปดูพี่ฝนกันค่ะ กินให้หมดนะเดี๋ยวแม่เติมให้โอ้เก่งจังเดี๋ยวแม่เอามาเติมให้ลูกหมดเลยเกลี้ยงถ้วยเลยโอเคเดี๋ยวแม่มาเติมให้ ไม่ต้องร้องเลยไม่ต้องร้องเลย โอ้ยเดี๋ยวแม่อ้อมต้องไปกินข้าวแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำนะ พอดีแดดมันยังแรงอยู่เดี๋ยวทำอะไรเสร็จแล้วรอให้แดดมันหุบก่อนแล้วจะอาบให้ ไม่ไหวเหม็นเหลือเกินนะ <laughs> ดูแก่จนเนี่ยดูค่ะ แก่มากนะคะ ขนเขินงอกหมดแล้วนะคะเห็นไหมคะจากขนทุกอย่างที่เคยดำๆที่เคยสวยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวจะเอาภาพเก่าไปให้ดูตอนท้ายนะว่าหล่อขนาดไหนได้มาดูตอนนี้สิคะ <laughs> แม่อ้อมไปกินข้าวก่อนนะคะ